โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม Free Fire กันเช่นเคยนะคะ เพราะว่ามันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า ไม่เอาเกม Brawl Farm ได้ไหมขอเป็นเกมแบบดุๆมันๆเถื่อนๆหน่อยซึ่งเกมที่ว่าก็หาได้จาก Free Fire ด้วย ที่จริงไม่ค่อยได้เล่นหรอกไม่ใช่อะไร เบื่อ หันไปสนใจเกม Brawl Farm บ้าง ค่ะ โอเค ที่จริงก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แต่ว่ามา ตามเรียกร้อง แต่จริงมันก็เล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะมันเถื่อนมาก ก็อัปเดตมาเรียบร้อยแล้ว พอได้อยู่นะ โอเค ไป welcome to เฮ้ยทำไมมีกระสอบโอเค โหลดยังไม่ทันนะคะ ถ้าเมมเต็มก็ part หน้าเนาะ เมมเต็มก็ part หน้า ทุกคนให้ผมทำอะไร โอเค เริ่มเกมแล้วก็จัดให้เลย เข้าไปคิดว่าปากเราด้วย ช่างตลกจริง โอ้ยน่ะ บอกแล้วว่าเล่นไม่ถนัด นี่คือความเล่นไม่ถนัดนะคะ ไม่เล่นนานมาก
Double kill.
เฮ้ย โอเค เดี๋ยวปรับปรุงก่อน เดี๋ยวไปหลบอยู่กับเพื่อนก่อน ต้องปรับปรุงไม่ได้ โอ้ย อ โอ้ my god เดือด ไงล่ะ ที่จริงไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่ว่ามี skin ปืน
ของเล่นระเบิด ว้า คลิปไก่
ล้ม เพื่อนผมแดง สู้สู้
ผมแดงมีสองคน
ผมแดงใครวะ
นี่ก็มีสองคน
ผมแดงที่ใส่ชุดเท่ๆเนี่ยสู้สู้ เฮ้ยเมื่อเราใช้ปืนดวงนะ ระวังลูก เย้
เยี่ยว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 
เพื่อนเก่งจังวะ ไม่ทำวะ พีอะ
ไม่ได้เก็บซองมาจากศพอีไฮ
ถ้าคนมันไม่มีไอ้ AK หรอก ไม่มี AK เดี๋ยวยิง
เอาของเล่นระเบิดอีกดีกว่าเวลาครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน
ระเบิดควันไปด้วยหนึ่ง
ตังค์ศูนย์ละ
ตามเหตุจ้า ตาม ตามเหตุมีอีกเยอะ
ให้ดอกไม้กัน
เขาให้ดอกไม้กูด้วย
โอ้ย
สวัสดี เราชื่อดอร่า เธอชื่ออะไร
เราชื่อไฮยาโตะ เอ้ยไม่ใช่เราชื่อโครโน บ้านแท้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ย
แล้ว
แล้ว ของเล่นระเบิด ไม่ มาสองที่เลิกกัน อีเบอร์ เออ ว่ามัน
อ่ะ ช่วยเรา
ชี้ไม่ได้ อี ล้าน
แหววแหววของเล่นเรายังไม่ได้ใช้เลย ได้
เขารู้ ต้องมีใครสักคนที่เป็นเพื่อนให้การ์ตูนแน่เลยอะไรนะ
มันสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
สวัสดี เราชื่อดอร่า จะชื่ออะไร
อายุเท่าไหร่ 1 ปี
มันสู้ไม่ได้ทุกคน จะทำไงได้
แล้วมัน
แล้วเสียงเพื่อนเราโคปิดแม่ง
7 ปี
ไม่ได้นะไม่ใช่ว่าเล่นจาก มัน ไม่ได้ ตามที่บอก เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ โอเคก็ตามที่บอกนะคะ เล่นไม่ถนัดเดี๋ยวก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ